ด้วยนะครับ ไม่สบายอีกแล้ว วันนี้อยู่กับแมป Run Kicker หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่านไม่ค่อยได้กับภาษาอังกฤษ เราต้องคลิกไปเรื่อยๆ แล้วมันจะเพิ่มความเร็วนั่นเองนะครับ ลองไปหาเล่นดูได้ อันนี้ผมเล่นก่อนที่จะมาเปิด โอเค ไปเลยอย่า ไปเลย ไปเลย วิ่งไปเลย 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 เฮ้ย มึงเร็วเกินไปแล้ว ไอ้ชี้นี่ มึงเร็วเกินไปแล้วนะ เฮ้ย ดูดิ ดูดิ แม่งเร็วชิบหาย มึงดู โอ้โห เร็วเกินไปเละ เร็วเกินไปเละ ไอ้ชี้นี่ พวกชี้นี่ มึงเร็วเกิน ไอ้ชี้นี่ ไอ้ชี้นี่ เร็วเกินไปแล้ว ไอ้ชี้นี่ เฮ้ย มึงเร็วเกินไปแล้ว พวกมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย ไม่สนใจกูเลย คนไม่สบายมาแคสเกม และอัดวิดีโอ โคตรสู้ชีวิตบอกคนเดียว โอ้ ไปไม่ถึง เดี๋ยวสู้ชีวิตกว่านี้น่าจะมี แต่กูนี่แหละสู้ชีวิตสุดแล้ว แม่ง คนสู้ชีวิตอะ คนไม่สบายมาอัดคลิป เราต้องคลิกไปเรื่อยๆนะเพื่อเพิ่มความเร็ว ไปเลย เลย คลิกไปเลย อย่า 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 วิ่งไปเลยเนี่ย พวกเชอรี่เหรอเร็วเกินไปเลย มึงเร็วเกินไปเลย รับไม่ได้อุ้ยเหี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 ้ย พวกมึงเร็วเกินไปแล้วพวกเชอรี่ ชนี่มึงเร็วเกินไปแล้วพวกชนี่ ดูดิเร็วเกินไปเลยมึงอ่ะไอ้พวกชนี่เนี่ยมึงเร็วเกินไปเลย ดูมันวิ่งวนแล้วอ่ะยังไม่ถึงไหนเลย พวกชนี่มึงพุ่งเร็วเกินไปเลย พวกชนี่มึงเร็วเกินไปเลย เร็วเกินไปแล้วพวกชนี่ เฮ้ยต้องถึงด่านนี้100,000ดิเร็ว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 นะกว่านี้ ไปเลยไปเลยไปเลย เย้ถึงด่านนี้100,000แล้ว ตายพอดี เอาหาน้ำได้โอ้นี่ไง อุ้ยเชี่ยบักเลยเอาเชี่ย โอ้โหความเร็วเท่าไหร่อ่ะ 30,000 เจ้าจอร์ด 30,000 ไป เลิกเล่น สุ่มหนึ่งครั้งเพื่อจะได้ตัวดีๆกับเขาบ้าง ได้เลยวะ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ตัวเชี่ยอะไรวะ โนสองวิชา นี่นะ เอาตัวชิ้นนี้ออกแล้วก็เอาตัวชิ้นนี้มา เอา เอาเฮ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย ทำไมกูเร็วได้แค่เดียว ว้าทำไมมันเร็ว น้อยน้อยโอเคไป ไอพวกชินี่มึงเร็วเกินไปแล้ว
หมดอะไร
พวกชินี่มึงเร็วเกินจังวะ เร็วเกินไปเลยพวกชินี่ ว้าไม่สบายแล้วโอ้ยเนาะ โคตรสู้ชีวิตเลยบอกเดียว เอาละ เงียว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 โน่ โคตรเร็วอ่ะวิ่ง วิ่งกันเร็วอะไรขนาดไหนวะน่ะ ลงไปนอน ลงไปคุยกับลากมะม่วงแล้ว เอาละสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้เฮียหาหน้าจอไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย บาย